ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนหมอลำรัตนศิลป์ตาทยราช กับภารกิจตอนนี้กำลังพาลูกๆสมาชิก ซึ่งเก่าซึ่งใหม่ที่เขามาแล้วนะครับ เก็บ ความสะอาดเพื่อจะเตรียมตัว รองรับกับการ ทำบุญในวันที่ 16นะครับผมวันที่ 16ทำบุญตักบาตรตอนเช้าแล้วก็ สิมีการประชุมสัมมนา แยกสายงาน ลงซ้อมกันนะครับผมวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่ กับลูกๆนะครับ ที่เขามาแล้วนะครับล่อมูล่อพวกวันที่ 15 ก็คงจะเขามา เบิดนะครับผมพอวันที่ 16 ตอนเช้าทำบุญตักบาตรนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดกำลังทำอยู่นะครับ เตรียมสถานที่พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นจะมาสันเข่า ในตอนเช้านะครับผมเก็บกวาดหมองนี้ก็เป็นลานซ้อมนะครับอันนี้กระจกสำหรับการฝึกซ้อมอันนี้ก็คือ สถานการณ์ตอนนี้นะครับพี่น้องตามมาเบิ่งทางหอพระธรรมท่านตา นี่ก็คือ สถานการณ์ตอนนี้นะครับผม วันที่ 15ร่วมสมาชิกเข้ามาปึ๊ดทุกคนพี่น้องวันที่ 15 สิงหานะครับผม เพื่อจะร่วมตัวกันมาปฐมนิเทศวันที่ 16 ตอนเช้าทำบุญตักบาตรบ้านรัตนศิรินตาไทยราชนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่น สันเช้าภัตตาหารเช้าทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้ว ช่วงเที่ยงไปหาบ่ายนี่ก็สิเป็นการปฐมนิเทศปรึกษาหารือกันลงงานคุยกันนะครับผม วันที่ 17 ก็คงจะได้ลงเพลงนะครับผมนี่ก็คือสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของลูกหลานที่งานรัตนศิลป์ตาไทยราชอยู่ในตอนนี้นะครับผมพวกทำชุดเฮ็ดหัว พวกแดนซอกแดนเซอร์ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นซอยกันนะครับผมเก็บเกี่ยวผลงานการแสดงเพื่อจะรองรับกับพี่กับน้องออกพรรษาลาพระเจ้าเด้อวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เจอกันที่ ลานเพลินหน้าภูฝางนะครับผมวัดป่าภูฝาง เพื่อจะ ขึ้นไปเชื่อมกับผาสามยอดนะครับผมอยู่หน้าประตูวัดป่าภูฝางเลยพี่น้องจะได้การเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องทำถนนขึ้นไปจากภูผาฝางขึ้นไปหาผาสามยอดนะครับผมซึ่ง เป็นนโยบายของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่และก็พระอาจารย์เกรียงไกรนะครับผมที่เป็นเจ้าอาวาสวัดภูผาสามยอดที่ตอนนี้นะครับผมขอบคุณทุกแรงใจด้วยพี่น้องเด้อจะได้กับฝากช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติผมทั้งรัตนศิรินตาเทราช ของน้องเกียบทิติมาพี่ใหญ่สุริยาก็เช่นกันและก็ลูกๆในทีมงานทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้อง